ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร แล้วก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง Line หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับก็ โดยเฉพาะก็คือเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกาหลวงพ่อกวยและก็หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะ ก็ จะได้นำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับให้ท่านได้รับชมนะก็คืออย่างต่อเนื่องนะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอก็ต้อง เรียกว่าเข้ามาพบปะทักทายกับแฟนคลับทุกๆท่านนะ ที่สำคัญก่อนอื่นผมก็ต้อง เขาเรียกว่านะครับยินดีต้อนรับนะครับนะทุกท่านนะแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับนะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ เอาล่ะครับวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็นวัตถุมงคลหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะ มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็จะเป็น เล่มนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะ เป็นเล่มนี้นะครับเป็นมีดขนาดเล็กขนาดพกพานะ นี่ก็เป็น ก็เรียกเป็นมีดด้ามไม้นะครับฝักไม้นะ เดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้จะ ใช้เวลานะครับสั้นๆในการที่จะมาให้ท่านได้เยี่ยมชมนะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่ ประมาณ3นิ้วนะครับนะเฉพาะใบนะ อยู่ที่3นิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 5-6 นิ้วนะครับประมาณนี้นะ ก็จะใหญ่กว่ามีดปากกาไปนิดเดียวนะ ก็จะมาให้ท่านได้เห็นในท่านรับชมนะครับนะ คงจะไม่ต้องบอกว่าเก่าแค่ไหนนะครับอย่างไรก็ให้สังเกตดูจาก ความเป็นจริงนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชือกรัดนะครับนะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของหวายรัดนะ ก็ เก่านะครับนะ มีหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลเนี่ยท่านก็ได้สร้างขึ้นนะครับนะในปีพ.ศ. 2450 เป็นต้นมานะ ก่อนด้วยซ้ำไปนะครับนะก่อนด้วยซ้ำไปนะ ก็นี่นะครับมาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะ เป็นความเก่าของหวายนะครับในยุคโบราณว่ากันง่ายนะ เอาละพอดูในส่วนของภายนอกนะครับนะไปแล้วก็ จะให้ท่านรับชมในส่วนของภายในนี่นะครับนะ มีเล่มนี้เป็น เหล็กสีขาวนะครับนะ ก็เป็นเหล็กก็คล้ายๆสแตนเลสนะแต่ว่าเป็น นะครับนะที่สำคัญนั้น ลักษณะเสมาใบโพนะครับนะคู่ก็ เสมาใบโพเปลวเพลิงนะ เป็นเสมาใบโพคู่นะครับนะก็จะไม่ค่อยได้ เจอกันนะครับไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะ นี่นะครับก็ เอามาให้ท่านได้สัมผัสเอามาให้ท่านได้ชมนะ ที่สำคัญสันมีดนะครับนะจะฝังตะกรุดเอาไว้นะ เป็น ต้องบอกว่าเป็นตะกรุด สามกษัตริย์นะครับนะนี่มี นาค แล้วก็เงินทองนะ สันมีดจะหนามากนะครับนะสันมีดเรียกว่าหนามากเลยทีเดียวนะ นี่ก็พยายามจะให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่ซูม มาก็ต้องการนะครับให้เห็นในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ และก็ในเรื่องของ คราบความเก่าว่ากันง่ายนะครับที่สำคัญนั้น ท่านดูจากการเซาะร่องเลือดนะครับนะ ก็จะบ่งบอกการตอกการเซาะด้วยมือนะ ก็เนื่องจากว่าเห็นเป็นรอยหยักๆนะครับนะเป็นรอยหยักแบบ เขาเรียกว่าเป็นฟันปลานะนี่เขาเรียกว่าใช้มือตอกนะครับนะ มา ทำด้วยมือนะครับนะ ที่สำคัญก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะ สันมีดจะหนามากเป็นพิเศษนะครับนะมีด รุ่นนี้นะ นี่นะครับมีความงดงามนะครับนะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะ หลวงพ่อลุงนี่ท่านเป็นผู้กำเนิดนะครับนะเป็นผู้ที่กำเนิดให้ ทางด้านมีดหมอนะ ทำไมถึงเรียกว่าอย่างนั้นนะครับนะก็ทำมีดก่อนหลวงพ่อเดิมนะ นะครับที่สำคัญก็ มีดหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลนั้นนะครับจะมีปริมาณน้อยนิดนะถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนะ ต้องเรียกว่าเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะ นะครับนะ หลวงพ่อลุงนี่ก็เป็นพระอริยสงฆ์นะครับอีกองค์หนึ่งนะที่มีวาจาสิทธิ์นะ ก็คือพูดคำไหนคำนั้นนะครับนะก็อย่าให้ไป พูดสิ่งที่ไม่ดีกับใครว่ากันง่ายนะครับนะวาจาของท่านนี้ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ นี่นะครับนะคนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะครับนะก็จะพอทราบกันดีนะ พอทราบกันดีนะครับนะอันนี้เอามาให้ท่าน ได้รับชมแบบจะๆนะครับนะ ให้เห็นแบบนะเต็มที่เลยว่ากันง่ายนะครับ นะอันนี้ก็เป็น มีดยุคต้นๆของหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลนะ นี่เรามาดูในส่วนของ กันนะครับนะกันนี่ก็นะเป็นจุดหนึ่งแหละเรียกว่าสำคัญมากๆนะครับนะผมก็ จะตอกย้ำนะครับทุกเล่มนะทุกเล่มไปนะ ก็จะเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับนะ หรือจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะครับแล้วก็เป็นผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้บรรจุเอาไว้ในแกนกลางของ มีดเทพศาสตราของแต่ละเล่มว่ากันง่ายนะ นะครับก็ จะถูกบรรจุนะครับนะความ เรียกว่าผงต่างๆนะ เต็มไปด้วยความเข้มขลังว่ากันง่ายนะ นี่นะครับให้ท่านได้ดูนะเมื่อสักครู่ก็ให้ท่านดูในส่วนของภายนอกนะครับนะไปแล้วนะก็คือเมื่อเรา ชักใบออกมานะครับก็ควรจะ เข้ามาชมในส่วนของภายในนะ ของฝักนี่นะครับนะภายในของฝักนะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลความเก่านะ นะครับที่เราเห็นว่าเก่านะจากภายนอกแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะครับอันนี้ก็เรียนให้ทุกท่านได้ ทราบนะครับนะได้เห็นนี่นะ ก็คงมาพิจารณาดูนะครับมาพิจารณาดูบางทีมีดทุกเล่มอย่างที่ได้เคยเรียนไปนะครับนะ ถ้าผมจะบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ เหมือนกับพูดเองเออเองนะครับนะ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามา ดูแล้วก็เข้ามาวิเคราะห์นะครับนะเจาะลึกดูด้วยมุมมองด้วยสายตานะครับนะความรู้สึกดีๆของท่านว่ากันง่ายนะครับนะ เมื่อท่านชมนะครับเล่มไหนก็ตามนะครับหากท่านอยากจะชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ผมมีภาพถ่ายนะครับผมมีภาพนิ่งนะเป็นภาพถ่ายที่จะ ส่งให้ท่านได้ชมนะครับเพียงท่านแอดไลน์ผมเข้ามานะครับนะตามที่ได้เรียนไปนะครับนะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า BIGONE นะครับตามด้วยหมายเลข99 Big 199นะ ก็แอดไลน์เข้ามานะครับนะแล้วก็อยากจะชมภาพ เต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะครับนะมีดเล่มไหนนะEP ที่เท่าไหร่ท่านก็แคปหน้าจอมานะ แคปภาพที่หน้าจอมานะครับนะ ผมเองก็ได้ความยินดีนะครับที่จะ ส่งไปท่านได้รับชมว่ากันง่ายนะ ก็จะ ส่งให้ได้ทุกเล่มไปนะครับจริงๆก็ทุกเล่มผมจะมีภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบเอาไว้นะ ก็จะถ่ายให้ท่านได้รับชมนะ ส่งไปท่านได้รับชมนะครับนะเพียงแต่ท่านแอดไลน์ผมเข้ามานะเป็น Big 199นะครับนะ BIGONE นะ ตามด้วยหมายเลข99นะครับนะ Big 199นะแค่นี้เองนะครับก็ สามารถที่จะได้รับชมนะครับนะ ภาพนะครับนะส่วนใหญ่เวลาทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยผมจะเน้นซูมนะครับนะ เน้นซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะในเรื่องของ จุดสำคัญสำคัญเช่นนะครับในเรื่องของถ้าใบดูใบเราก็ไปดูในเรื่องของ คราบใครความเก่านะครับนะความเป็นจริงนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับใบมีดเขาเรียกว่าธรรมชาตินะ ธรรมชาตินะครับนะจะไม่ได้ไปโกหกใครนะ คนพูดนี่ก็เขาเรียกว่านะครับนะ ถ้าคนนี่ก็สามารถโกหกกันได้นะแต่สิ่งที่ท่าน เห็นหรือว่าปรากฏต่อสายตาของท่านอยู่นะครับนะในขณะนี้นะ ก็จะโกหกท่านไม่ได้นะ นะครับอันนี้ก็เรียนแบบนี้แหละนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ 10 กับ 58 วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับนะอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านเห็นเป็น ประโยชน์นะครับนะเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมแล้วเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันนะถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะหรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะ หากท่านชมแล้วนะครับเมื่อท่านติดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่านะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ